โทษจำคุกสามสิบ
A thirty-day jail sentence starts this Tuesday.
วัน เริ่มในวันอังคารสำหรับชาวจีนหนึ่งคน กระทรวงยุติธรรมสหรัฐกล่าวว่า เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเจ็ดคนที่ถูกจับกุมบนเกาะกวมเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว เจ้าหน้าที่กล่าวหาว่าพวกเขาเข้าสู่ดินแดนของสหรัฐอย่างผิดกฎหมาย แต่ประเด็นสำคัญคือ พวกเขาเข้ามาในช่วงเวลาเดียวกับที่มีการทดสอบสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยไกลครั้งสำคัญบนเกาะ ผู้ถูกตัดสินจำคุกเป็นชาวจีนวัย ยี่สิบสอง ปี ชื่อเจียงคังเลอร์ จีนถูกตัดสินจำคุกในข้อหาสมรู้ร่วมคิดขนส่งคนต่างด้าวผิดกฎหมายไปยังสหรัฐ และสมรู้ร่วมคิดฉ้อโกงรัฐบาลสหรัฐ กระทรวงยุติธรรมระบุว่าพบคนในกลุ่มของเจียงอย่างน้อย สี่ คน ในบริเวณใกล้กับสถานที่ปฏิบัติงานทางทหาร ในช่วงที่มีการทดสอบขีปนาวุธที่เกาะกวม หนึ่งวันก่อนที่เขาจะถูกจับกุม เจียงและชาวจีนอีกเจ็ดคนแอบขึ้นเรือไปยังเกาะกวม พวกเขาเดินทางจากไซปัน เมืองหลวงของเกาะที่ใหญ่ที่สุดของหมู่เกาะนอร์เทิร์นมารีนา การเดินทางจากไซปันไปยังกวมด้วยเรือใช้เวลาเดินทาง สิบ ชั่วโมง สิ่งที่ควรทราบคือ ไซปันมีนโยบายปลอดวีซ่าสำหรับชาวจีน ซึ่งหมายความว่าพวกเขาสามารถเข้าสู่เครือจักรภพได้อย่างง่ายดาย ด้วยเหตุนี้เส้นทางจากไซปันไปยังกวม จึงกลายเป็นทางเลือกที่ดีสำหรับผู้อพยพชาวจีนผิดกฎหมายจำนวนมากที่ต้องการเข้าสู่ดินแดนของสหรัฐ เจ้าหน้าที่กวมระบุว่าชาวจีนกว่าร้อยคนได้เข้ามายังเกาะนี้อย่างผิดกฎหมายผ่านเส้นทางนี้ และทำให้เกิดความกังวลในหมู่ฝ่ายนิติบัญญัติ กวมมีความสำคัญอย่างยิ่งต่อการป้องกันประเทศของสหรัฐ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในการตอบโต้ภัยคุกคามที่เกิดขึ้นจากจีนคอมมิวนิสต์ กวมอยู่ใกล้กับจีนมากกว่าฮาวาย เจมอยแลนด์ สสของเกาะได้พูดคุยกับ Fox News เกี่ยวกับเรื่องนี้เมื่อปีที่แล้ว เขาอ้างถึงตำแหน่งทางยุทธศาสตร์ของกวม โดยกล่าวว่าทุกสถานการณ์ในเกมสงครามที่เล่นเกี่ยวข้องกับกวม กวมเป็นที่ตั้งของฐานทัพเรือดำน้ำและฐานทัพอากาศ นอกจากนี้ยังถือเป็นเรือบรรทุกเครื่องบินที่ไม่มีวันจม เนื่องจากมีความจุขนาดใหญ่ ริก ฟิชเชอร์ สมาชิกอาวุโสของศูนย์ประเมินและยุทธศาสตร์ระหว่างประเทศ ได้ให้ความกระจ่างเกี่ยวกับความสำคัญเชิงกลยุทธ์ของกวม
It is the most important.
นี่เป็นด่านหน้าที่สำคัญที่สุดสำหรับสหรัฐในการขัดขวางการโจมตีของจีนต่อไต้หวัน ปฏิบัติการทางทหารของจีนต่อฟิลิปปินส์และญี่ปุ่น ทุกสิ่งที่สหรัฐต้องทำเพื่อยับยั้งหรือต่อสู้กับการรุกรานของจีน จะขึ้นอยู่กับการเข้าถึงฐานทัพทหารที่ปฏิบัติการได้ในกวม
เนื่องจากทำเลที่ตั้ง กวมจึงเสี่ยงต่อการถูกโจมตีจากจีนมากกว่า ในปี สองพันสิบเก้า ปักกิ่งทดสอบขีปนาวุธที่มีชื่อเล่นนักสังหารกวม ขณะนี้สหรัฐกำลังเตรียมอาวุธให้กวมอย่างเต็มที่ เพื่อเตรียมพร้อมสำหรับสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด นั่นคือการโจมตีด้วยขีปนาวุธของจีนต่อกวม กระทรวงกลาโหมสามารถสกัดกั้นขีปนาวุธพิสัยไกลนอกชายฝั่งกวมได้สำเร็จ ในระหว่างการทดสอบเมื่อเดือนธันวาคมปีที่แล้ว ซึ่งเป็นการทดสอบที่เจียงลักลอบไปเก็บข้อมูลและเพิ่งถูกตัดสินโทษการทดสอบขีปนาวุธครั้งนั้นเป็นเพียงจุดเริ่มต้นเท่านั้น รัฐบาลสหรัฐวางแผนที่จะทุ่มเงิน หนึ่งหมื่น ล้านดอลลาร์ในทศวรรษหน้าเพื่อป้องกันกวม
N T D.